โอมชานสิ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือนธันวาคม ปี สองพันยี่สิบห้า เราจะมาฟังสาระของมูร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน ลูกจะต้องคงอยู่อย่างมีความสุขมากๆในความคิดคำพูดและการกระทำของลูก จงทำให้ทุกๆคนมีความสุข อย่าทำให้เกิดความทุกข์กับใคร คำถาม ลูกๆที่ไม่มีความรุนแรงสองชั้น ควรจะใส่ใจอยู่กับอะไร คำตอบข้อที่หนึ่ง จงใส่ใจว่าลูกไม่ได้พูดคำพูดใดๆ ซึ่งใครนั้นจะมีประสบการณ์ของความทุกข์ เพราะการทำให้เกิดความทุกข์กับใคร แม้ด้วยคำพูดคือความรุนแรง จุดที่สองเรากำลังจะมาเป็นเทพ เพราะฉะนั้นความประพฤติของเราจะต้องอยู่อย่างสูงสักมากๆอาหารและเครื่องดื่มของเราไม่ควรที่จะร่ำรวยเกินไปหรือว่าเรียบง่ายเกินไป สาระของคุณธรรมจุดแรกจงทำสำนึกรู้ในการอยู่อย่างเป็นดวงญาณของลูกนั้นให้เหนียวแน่นที่ลูกนั้นจะไม่สร้างความผิดใดๆด้วยการสัมผัสทางกายของลูก อย่าได้มองดูที่ร่างกายให้ใส่ใจอยู่กับพ่อผู้เดียวจุดที่สองเดี๋ยวนี้เป็นสภาพเกษียณของลูก เพราะฉะนั้นจงเพียรพยายามที่จะขึ้นไปอยู่เหนือเสียง แน่นอนจงกลับมาบริสุทธิ์ ให้มันคงอยู่ในสติปัญญาของลูกว่า เรือแห่งสัจจะอาจจะโคลงเคง แต่มันจะไม่เคยจม เพราะฉะนั้นอย่าได้กลัวต่ออุปสรรค พรขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้พิชิตวัตถุธาตุและมายา และด้วยความรู้ของละครนี้ทำให้สเตทหรือสภาพของลูกไม่หวั่นไหวสั่นคลอน ไม่ว่าข้อสอบจะมาผ่านวัตถุธาตุหรือมายาชนิดใดๆ อย่าได้มีการผันผวนแม้แต่น้อยนิด ถ้าลูกนั้นมีคำถามเช่นอะไร นี่เป็นอะไร ทำไม นี่จึงเกิดขึ้น เมื่อปัญหาโจมตีลูก ลูกก็จะสอบตกล้มเหลวได้ดังนั้นไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นขอให้เสียงที่ออกมาจากภายใน ว้าว ละครที่แสนหวานว้าว ออกมา ขออย่าได้มีความคิดเช่นว่า โอ้ อะไรเกิดขึ้น ให้สภาพของลูกนั้นเป็นเช่นที่ไม่มีการขึ้นขึ้นลงลง แม้ในความคิดใดๆ ให้สภาพของลูกนั้นคงอยู่อย่างไม่หวั่นไหวและไม่สั่นคลอนตลอดเวลาแล้วลูกก็จะได้รับพรของการอยู่อย่างเป็นผู้พิชิตวัตถุธาตุและพิชิตมายาได้ คติพจน์ การถ่ายทอดข่าวดีและให้ความสุข คือหน้าที่ที่สูงส่งที่สุด อัจฉะโอมชานติ